วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง บ้านตะโละรีบู ตำบลสะเอะ อำเภอกรงปินัง จังหวัดยะลา พลตรีอุทิศ อนันตนานนท์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา เป็นประธานส่งมอบบ้านให้แก่ นางรอมล๊ะ สานา ประชาชนผู้มีฐานะยากจน และมีจิตสาธารณะช่วยเหลือส่วนรวม ตามโครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่านโดยมีผู้บังคับบัญชา คณะชมรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร จังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่ สิบเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วม พลตรีอุทิศอนันตนานนท์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลากล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน และประสบความยากลำบากในการดำรงชีวิตหน่วยเฉพาะกิจยะลาจึงได้จัดโครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่านขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและมีจิตสาธารณะช่วยเหลือส่วนรวม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น
จากที่การที่ผมได้ ลงไปในพื้นที่ก็ได้ได้พบกับความยากลำบากของ พี่น้องประชาชน ก็เลยได้คิดโครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่าน จุดมุ่งหมายก็คือเป็นการสร้างหรือซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ จากสิบหลังนี่ก็เลยในส่วนของหน่วยก็ได้วางแผนให้หน่วยหน่วยรองได้ดำเนินการก็คือหน่วยละสองหลังก็คัดเลือกพี่น้องประชาชนที่มีความยากลำบาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีจิตอาสา ก็คือต้องเป็นคนดีของสังคม ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการไปแล้วที่มอบไปแล้วก็รวมหลังนี้ก็เจ็ดหลังครับอยู่ระหว่างดำเนินการอีกสามหลัง มันก็จะมีในส่วนของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ผู้มีศักยภาพในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันกันอาจจะบริจาคเป็นเงินเพิ่มเติมบ้าง เป็นวัสดุบ้าง เป็นแรงบ้าง สำหรับการก่อสร้าง นะก็กำลังที่ใช้ก็ ในส่วนของน้องๆทหาร ในพื้นที่ตชดก็จะเป็นตชดแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงเจ้าของบ้านด้วย นะครับ ก็คิดว่าสิ่งที่เราได้มอบให้ชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่มีความยากลำบาก ก็คือว่าเมื่อเรามอบให้แล้วนะครับ ที่จะเน้นย้ำนะเขาเสมอว่าเมื่อสังคมดูแลเขาแล้วนะเขาต้องเป็นคนดีกับสังคมเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ด้านนางรอมล๊ะ สานา อายุ ห้าสิบ ปี อาศัยอยู่กับสามีและลูกรวม ห้า คน อาชีพรับจ้างกรีดยางพารา มีรายได้ไม่แน่นอน โดยอาศัยอยู่ในบ้านที่ทรุดโทรม มีความยากลำบากในการอยู่อาศัย โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝน ซึ่งครอบครัวไม่มีกำลังทรัพย์เพียงพอที่จะปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน และได้ย้ายเข้าพักยังบ้านพักคนงานของนายจ้างเจ้าของสวนยางพารา ซึ่งมีสภาพแออัด คับแคบ ไม่สามารถรองรับสมาชิกในครอบครัวได้ทั้งนี้นางรอมล๊ะ สานา เป็นคนมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือสังคม และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่รัฐ จึงได้รับคัดเลือกให้ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการ หน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่าน สร้างความยินดีแก่นางรอมล๊ะสานา และครอบครัวเป็นอย่างมาก ที่จะได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวร ต้องขอบคุณหน่วยเฉพาะกิจยะลา และเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายเป็นอย่างมาก ที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลประชาชน ไม่ทิ้งประชาชนที่ประสบความลำบาก